สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตรีพัฒนพงษ์ มหันธงไชย นักศึกษาสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์และเทคโนโลยี รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันนี้ครับจะมาต่อชุดสาธิต วงจรสวิตช์สองทางนะครับ หรือว่าวงจรบันไดครับ
สองหนึ่ง
ครับขั้นตอนต่อไปครับ เรามา
โคนสี่ไม่ยัง
เจาะกล่องบล็อกครับ ยึดกับยึดกับไม้อัดนะครับ
พี่เลย
ดูนะครับ
เออโคนสี่
ตาย
ตายแล้วมั้ง
ตอนไหนหรอ
ตายแล้วมั้ง อันนี้รถ
โตวิเมียมันเหรอ โตวิเมียมันเหรอ บอก มาเลย โตวิเมียมัน ทำไมไม่เอามัน
เราจะใส่ใส่ทั้งสองอันเลยนะครับ
น้ำตกดำแต่เป็นพระเอกด้วย
ส่วนสายไฟเราจะใส่ทั้งสองเส้นนะครับ ว่าเราจะได้ตัดออกเส้นหนึ่ง เพื่อทำสวิตช์สองทางนะครับ
แต่นี้ไม่ได้โปรมันเสียเงินหลาย
พออวัดแค่อย่าง
ได้แบบนี้แล้วเราก็
ของอาจารย์
ยึดกล่องอีกทีนึงนะครับ
วัดวัดวัด
เพราะว่ากล่องเรามีสองอัน
วัดไม่อย่าง
เพราะว่าเป็นสวิตช์สองทางนะครับ
อัศวิน ฮะอัศวิน อัศวินไหนกูจะอัศวินบอก ฮะ
เดี๋ยวกูไม่ได้ถาม
อัศวินก็ไอรอนแมน
สองหนึ่ง
ครับตัวนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้า แล้วเรามาดูการต่อนะครับ ต่อ ตัวนี้จะเป็นสายต่างหากนะครับ ที่แยกมา เข้าระหว่างไฟเข้ากับไฟออกนะครับ แล้วเรามาดูการทำนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเป็นสายดำกับ สายน้ำสายน้ำตาลกับ สายสีฟ้านะครับ มันจะต่างกันนะครับ ยึดให้มันแน่นๆนะครับ ถ้ามันไม่แน่นก็อาจจะหลุดได้นะครับ แค่นี้เราก็ได้สวิตช์แล้วครับหนึ่งตัวครับ ต่อไปเราก็ ไปดูตัวที่สองนะครับ
หนึ่ง
ครับ ดูซื้อปลั๊กที่สองครับเราก็จะเอาตัวไฟออกเข้าทางนี้นะครับ
ทำไมไม่รถติดตัด รถออกเริ่มใส่เดี๋ยวนะ
ดูไปพร้อมๆกันครับ
อัปเปอร์ โอ้โห เมื่อเดี๋ยวกูกำลังเอ็นแล้วนะ
โอ้ ใจมาอีหลี เฮ้ยของเขาเปื่อยสิเมื่อติ
เออมันกับเมียนแหละ
ใจเย็นๆนะครับอีกตัวนึง ตัวสุดท้ายแล้วครับ แบบนี้นะครับเราก็ได้สวิตช์แล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ประกอบครับ ประกอบให้เข้ากันนะครับ เมื่อประกอบเข้ากันแล้ว ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะยึด ปกติจะใช้ไขควงนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้สว่านแทนนะครับเพื่อเป็นการง่ายนะครับ สะดวกและรวดเร็วนะครับ ตัวที่สองก็ทำเหมือนกันครับ ตัวที่สองก็ทำเหมือนกัน ยึดให้เข้ากับ สวิตช์ ให้แน่นๆนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ ขันขันใส่เลยนะครับ
นี่นี่รู้ทำไมมันมาแล้วเนี่ย
ขันให้พอประมาณนะครับถ้าแรงมันจะไม่เข้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิดทำการปิดฝานะครับ นะครับเราก็จะได้สวิตช์
เราเปลี่ยน ปลาเป็น
ตัวนี้ ต่อไปนะครับ
นี่คือ
ทาง อ่าเราก็จะได้สวิตช์แล้วนะครับ
สองหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาปอกสายไฟขันยึดเข้ากับฐานฐานหลอดไฟนะครับ ขันเมื่อยึดเสร็จแล้ว เราก็ ยึด ยึดฐานหลอดไฟให้เข้ากับไม้อัดเลยนะครับ ดูนะครับแป๊บหนึ่งครับ
ปีรถกูเห็นรถ
ยึดให้แน่นนะครับ แล้ว เราก็ขันหลอดไฟใส่นะครับหลอดไฟ
ไปกันบิน
มามาดินมาดิ
ครับ
นี่เบิ้งเนี่ย
เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขั้นตอนสุดท้ายครับ เรามาทำ สวิตช์ใส่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสาธิตเฉยๆนะครับ สวิตช์นะครับ ได้ ปอกปอกสายไฟนะครับ ปอกเสร็จเราก็จะใส่ปลั๊กตัวผู้นะครับ ดูการปอกสายไฟของเรานะครับ ตัวนี้ยังปอกไม่สมบูรณ์ครับก็จะขันใส่น็อตตัวผู้นะครับ ปลั๊กตัวผู้ เขาเรียกว่า เต้าเต้าเสียบนะครับเต้าเสียบ ตัดให้มันพอดีนะครับตัดให้มันพอดี เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็ปอกสายนะครับ หมุนหมุนรอบเลยนะครับหมุนรอบเลย เราก็จะได้ สายที่มันพอดีครับแบบนี้ครับ ได้พอดีแล้วเราก็มาขันเข้ากับ ปลั๊กเต้าเสียบครับ ขันเข้ากับปลั๊กเต้าเสียบครับแล้วก็ยึดให้แน่นครับ ดูตามนะครับดูตามครับ อ่า ขาที่หนึ่งครับ ยึดไปเรียบร้อยครับ มาดูขาที่สองต่อเลยนะครับ ขาที่สองก็อ่าหลุดครับ อ่าใส่ขาที่สองก่อนก็แล้วกัน เมื่อกี้พอดี ดึงแรงมาหน่อยครับ บวกกับยึดไม่แน่น ต้องยึดให้แน่นนะครับ ดูใหม่ครับ ยึดเข้าไปนะครับ
ได้แล้วบ่
ขันให้แน่นเลยนะครับ แล้วเราก็มาประกอบครับ ประกอบเสร็จแล้วเราจะมาดูกันครับว่าชุดสาธิต ของเราใช้งานได้จริงไหม เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าชุดสาธิตเราจะใช้งานได้จริงไหม ลองดูครับลองดู อ่า ปิดครับ เปิดข้างบน เปิดข้างบนนะครับปิดข้างล่าง ปิดข้างล่างเปิดข้างล่างปิดข้างบนครับถือว่าวงจรนี้ใช้งานได้จริงครับ ผม จ่าสิบตรีพัฒนพงษ์ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ